วันนี้หนูพารุ่งได้ถังน้ำใหม่ค่ะ โอ้ โอ้สายสายยางหลุดหลุดหลุดแล้วนานนาน เอาสายยางใส่หน่อยหลุดแล้ว <laughs> โอ้ ไม่กล้าลงยังไม่กล้าลง โอ้ โอ้ เอาเอาอีกแล้วอีกแล้วนั่น อย่าเอาเข้าไป เอาเอาโอ้โอ้ดูเด็กน้อยค่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> วิ่งไปวิ่งมา
บ้าน
โอ้ โอ้ หนูยังไม่กล้าขึ้นค่ะ ทำไมหนูจะขึ้นไม่ได้หนูยังไม่กล้าขึ้น เออ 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 มาแล้วค่ะมาแล้ว โอ้โอ้ <laughs> สนุกใหญ่ สนุกใหญ่ค่ะ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ยลื่นแล้วลื่นแล้ว โอ้ดีด ดีดอ่ะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น โอ้ได้สระน้ำใบใหญ่ค่ะยังไม่กล้าลงค่ะ โอ้ยนู่นไปบอกแม่แล้ว ขอบคุณคุณแม่ปฐพรนะคะ ขอบคุณคุณแม่นานะคะเมตตา
ตาตึงแล้วบ้าน
กะละมังให้หนูพารุ่งค่ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้หนูมีสระน้ำส่วนตัวแล้ว โอ้โอ้จะไปทางไหนอ่ะ หนูยังไม่กล้าลงนะคะ แรกๆหนูยังไม่กล้าลงนะคะ โอ้ โอ้ <laughs> เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย จะวิ่งไปไหน
ปลักเฮ้ยปลักเฮ้ย
เออจะวิ่งไปไหน เออ
ปลักยังเหรอ
เออ
ปลักยังเหรอ
เออ เออ อืมอืมสนุกค่ะสนุกค่ะเออ เออ อืม โอ้โอ้โอ้ เออ เอาวิ่งอ้อมอยู่บัดนี้เอา เอาโอ้โอ้โอ้ย เออหนูจะไป ชนเออชนค่ะเออ <laughs> โอ้เด็กน้อยนี่ ดูดูค่ะดูทำดูทำเออ เออ ดูทำค่ะเออ ให้มาเล่นน้ำไม่ได้ให้ออกมาวิ่ง <laughs> เออ เออเอาเอา เอา เออ เออ <laughs> โอ้ คึกค่ะคึก คึกคัก เอาเอา จะไปทางไหนดีเอา
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้
วิ่งอ้อมอยู่นะคะยังไม่กล้าลง วันแรกยังไม่กล้าลงนะเอาเอาเอา
ก้าวขาอะไร
เอา เอาทำยังไงนี่เอา ฮะ โอ้ โอ้ ไปละเออ เอาเอา จะไปไหนจะไปไหนได้ อย่าวิ่งมา ไปทางนู้นไปทางนู้น เออโอ้ย ดูทำ ดูทำค่ะ ดูทำดูทำ
อะอะอะ อะ อะ
<laughs> เอา
เฮ้ย
ถู
เอ๊ะ
เอ้ยหักแท้เก้าอี้ <laughs> เอาเอาเอามุด เอามุดแล้วเออเออ
ข้างรู้ ข้างรู้
ไปแล้วไปแล้วทีนี้หาทางเข้าคอกไม่เจอได้ทีนี้ หาทางเข้าคอกไม่เจอนะทีนี้ เอา เอาอยู่ทางไหน กลับมากลับคืนมา กลับคืนมาเร็วกลับคืนมาเร็ว กลับคืนมาเร็ว ไปทางนู้น <laughs> เอาแล้วเอาแล้วหาทางออกบ่พอปะนี่เอา ไปทางไหนหนูจะไปทางไหน ไปหาแม่ ไปหาแม่ มาทางไหนไปทางนั้น ไหนแม่อยู่ทางไหน สำรวจแล้วบัดนี้สำรวจแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาทางนี้เร็วเร็ว
ว่าชื่ออะไรมั้ย นี่เรามันบานเนาะ
เปิดไว้นั่นแหละให้มันเต็มอยู่นั่นแหละ ไปหาพี่วา <laughs> เออไปหาพี่วาแล้วเออ หาพี่วาแล้วเด้อวันนี้ หาพี่วา <laughs> ไหนไหนไหนทางเข้าไปหาแม่อะ เข้าไปหาแม่ทางไหน <laughs> โอ้เด็กน้อยนี่แม่เนาะ เออ เออ โอ้โอ้โอ้
เออเดี๋ยวโอ้โอ้ ไอ้วันเตาบัตรเหตุแต่มัน
ไปนั่นละค่ะตะเลิดตะเลิดตะเลิด ตะเลิดคอก ไปแล้วไปแล้ว มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เร็วเร็ว ไปหาพี่วาแล้ว ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาเร็ว ถอยมาค่ะเออเออชนเออนั่น เจ็บไหม <laughs> วิ่งยังไง โอ้โอ้ไปทางนู้นไปทางนู้นไปหาแม่ทางนู้น ไปเร็ว ไปเออเออ ไปแล้วไปแล้ว เอาเตียงขังเอาเตียงขัง
ไม่เลยมาทำไมแต่นู้นเลย
เอาเตียงขังนั่นเลยเตียงน่ะขัง